สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เรามาเช็คดวงคนเกิดวันพุธนะคะ จะเป็นกลางวันกลางคืนได้ทั้งนั้นประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ ว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพค่ะ ก่อนพบคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ ไพ่นาคราชก่อนนะคะ เริ่มแรกด้วยที่ไพ่นาคสหายค่ะนาคสหายเนี่ยเขาบอกว่า มันดีนะคะเพราะเป็นเพื่อนกันค่ะช่วยเหลือกันก็คือสิ่งที่รอคอยจะสมใจค่ะ บุญกุศลถ้าคุณเคยทำบุญกุศลมานะคะจะส่งผลให้ชีวิตคุณดีขึ้นค่ะ เช่นอาจจะได้รับข่าวดีหรือจากญาติเพื่อนเก่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยค่ะต้องหมั่นทำบุญเสริมดวงแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ นางมุนีนะคะค่ะเขาบอกอาจจะเป็นช่วงที่ ฤาษีนะคะก็ต้องนิ่งนะช่วงที่อึดอัดค่ะหรือจิตใจวิตกกังวล ก็เหมือนกันค่ะต้องหมั่นทำบุญเสริมดวงเติมน้ำมันตะเกียงนะค่ะ นาคต่อมานะคะนาคโศกาค่ะนาคโศกา ก็ เป็นเรื่องของเหมือน ความโศกเศร้าเหมือนกันนะคะค่ะคือเป็นช่วงเหมือน อึดอัดค่ะอาจจะจิตใจวิตกกังวลไม่ได้ดังใจค่ะหรือว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่หวังมันยังไม่ได้ดังใจนึกค่ะอะไรระวังมีเกณฑ์เหมือนเสียของรักค่ะก็ อันนี้เป็นบางคนบางท่านนะคะค่ะก็อันนี้เป็นการดูโดยภาพรวม มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เป็นบางคนค่ะแต่ในแต่ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะอ่ะก็คือเราควรจะหมั่นทำบุญอยู่แล้วค่ะต่อมานะคะมาจะมาพบกันที่ไพ่ทาโร่ เอามาเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ การงาน ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนะคะค่ะมีเรื่องไม่สบายใจเหมือนทุกข์ใจค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานค่ะ ดูซิเนี่ยยืน คอตกอยู่ ค่ะอ่า แต่บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มงานอะไรใหม่ๆหรือว่าจะได้บุตรจะได้บริวารใหม่ๆอ่ะเป็นบริวารที่เขาเรียกว่าเชื่อฟังบริวารที่น่ารักอ่ะ อันนี้นะคะพูดถึงเขาบอกว่า ว่าการทำงานของคุณค่ะมันก็ใกล้จะสำเร็จนะคะหรือว่าเขาเรียกว่ามันเป็นความสำเร็จจากการที่เพียรพยายามอดทนรอคอยมานานค่ะก็เป็นคนที่เหมือน ก็เรียกว่าไปไปอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงค่ะแต่ว่าพบความสำเร็จค่ะ อืมแต่บางคนก็นะคะก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเหมือนกันนะคะนะเออเหมือนจะอยู่จะไปนะอยู่ก็บางทีไม่มีความสุขแต่จะไปก็ เหมือนยังไปไม่ได้อาจจะติดอะไรค่ะยิ่งในสภาวะแบบนี้ด้วยนะ อืม ค่ะ อันนี้ strength เนาะค่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถือว่าจริงแล้วคุณเป็นคนเก่งอะค่ะเป็นคนเก่งที่สามารถเขาเรียกว่าควบคุม control ได้ทุกอย่างค่ะยิ่งถ้าเป็น อาจจะมีหรือบางคนอาจจะมีเจ้านายผู้หญิงค่ะที่ว่าดูแล้วเป็นคนเหมือนเข้มแข็งเป็นคนเก่งค่ะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่า ในเรื่องการงานนะคะคุณสามารถจะผ่านปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้ด้วยตัวเองได้ด้วยความเข้มแข็ง ฉลาดไหวพริบปฏิภาณดีแก้ปัญหาเก่งค่ะก็ถือว่า ยังมีความ ยังถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าค่ะเอาตัวรอดได้ผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าเอาตัวรอดไม่ได้เอาตัวรอดได้แต่บางทีคุณอาจจะช่วงนี้ได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงค่ะเอามาในเรื่องการเงินนะคะ การเงินสิบถ้วย ก็ดีเนาะค่ะถือว่าเป็นการเงินครอบครัวเป็นการเงินการเงินที่ เหมือน ของครอบครัวการเงินอบอุ่นมีการเงินที่ใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ค่ะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรครอบครัวก็ support <laughs> แต่บางคนก็ เรียกว่ามันจะมีช่วงช่วงที่ใช้เงินเยอะนะคะ เสียเงินเยอะมีแต่ค่าใช้จ่ายค่ะหรืออาจจะเสียเงินไปกับสุขภาพนะ เขาเรียกว่าทางแก้ก็ มันทำบุญนะคะให้คนยากไร้ค่ะ การเงิน บางคนเขาเรียกการเงินนะคะ อาจจะเหมือนกำลังมองหาช่องทางหรือว่าหางานเพิ่มนะคะคือมีงานอยู่แล้วแหละค่ะแต่ว่าเหมือนคุณจะหางานเพิ่มอีกค่ะอืมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีแค่งานเดียวค่ะเป็นคนเหมือนไม่ค่อยอยู่ คือเรียกว่าไงคะให้แค่ทำงานเหมือนเช้าชามเย็นชามหรือว่าทำงานไปแค่วันวันหนึ่งมันอาจมันอาจจะไม่ใช่สไตล์คุณค่ะมันคือคุณลักษณะคุณจะมองหางานเสริมหางานเพิ่มอยู่ตลอดอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ก็ดีค่ะ อืมการเงิน ช่วงนี้รู้สึกเหมือน เบื่อหน่ายไม่ค่อยได้ดังใจเหมือนกันนะเอ่อเป็นช่วงที่รู้สึกนั่นแหละค่ะมันอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค่ะหรือเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย อะไรคนก็ไม่อยากได้ค่ะ อืม ควีนถ้วย ก็การเงินนะคะ ก็เหมือนการเงินจะใช้อยู่ในครอบครัวละค่ะ ใช้ ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะก็อาจจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวหรือดูแลคนในครอบครัวค่ะ หรือว่า ดูแลคนอื่นน่ะค่ะเพราะว่าลักษณะอย่างนี้เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเงินก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณมักจะใช้กับคนอื่นดูแลคนอื่นค่ะ นี้มาดูความรักนะคะ ความรักคนโสด คุณกำลัง ตัดสินใจนะคะหรือว่ากำลังรออะไรอยู่บางอย่างนะคะหรือตัดสินใจหรือบางทีลังเลก็ได้นะค่ะ ลังเลลังเลเออ จะมี ความรักดีไหมเพราะดูแล้วเหมือนอาจจะมี คนเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่สมัย เด็กๆค่ะ มันจากกันไปนานแล้วก็กลับมาเจอกันค่ะ หรือบางทีคนโสดก็อาจจะบางทีเขาเรียกว่าเหมือนมีใครอยากจะมาคืนดีด้วยค่ะ ควีนไม้ค่ะ คุณเป็น ถึงคุณจะโสดแต่คุณก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ เก่งในเรื่องของการงานหรือบางทีคุณอาจจะสนใจแต่ในเรื่องของการงานค่ะ เพราะฉะนั้น โสดแต่ฉันก็อยู่ได้ค่ะ เพราะคุณจะไปมุ่งในเรื่องของการทำงาน แล้วดูนะคะเนี่ยถ้าเกิดมีคนรักเก่ามีใครเข้ามามันจะเป็นยังไงต่อเหมือนคุณยังสับสนนะคะอาจจะยังสับสนในเรื่องของความรักค่ะเออมีหรือไม่มีดีค่ะใจนึงก็อยากมีใจนึงก็ยังไม่อยากมีค่ะ อืมเพราะดูแล้วเหมือนคุณเองอาจจะเขาเรียกว่า ยังมีความสุขค่ะความสุขกับชีวิตโสดคืออาจจะ มีการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงค่ะยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะแฮงเอาท์กันได้ง่ายๆแต่สมัยนี้มันก็ลำบากค่ะแต่เหมือนชีวิตคุณก็ คุยแบบมีความสุขอะค่ะมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ จะบอกอะไรนะคะ คุณเป็นคนน่ารักเนาะค่ะ You are lovable เป็นคนน่ารักค่ะ หรือเหมือนคุณก็มีความปรารถนาความรักเหมือนกัน ค่ะแต่ช่วงนี้ก็ต้องมีต้องระวังเหมือนกันนะคะ อันนี้ บอกว่า deception ค่ะมันหมายถึงว่าอาจจะมีบางคนที่ใส่หน้ากาก ค่ะก็แสดงในความสัมพันธ์ค่ะก็แสดงว่าอาจจะเขาเข้ามา มันยังต้องดูดีๆค่ะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการเหมือนมันไม่จริงใจหรือหลอกลวงค่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยธาตุแท้ตัวตนของเขาออกมาค่ะ แต่ก็มีบางคนนะคะเขาเรียกว่าเหมือนพร้อมที่จะได้เจอค่ะ คนที่ คิดว่าเป็นเหมือนคู่ชีวิตหรือคนที่คุณตามหาค้นหามานาน เอามาเรามาดูนะคะความรัก ของคนมีแฟนหรือว่ามีคู่เป็นยังไงนะคะช่วงนี้ อืมอาจจะได้ของขวัญ ของขวัญของถูกใจหรือบางคนอาจจะมีบุตรเลยก็ได้นะคะค่ะหรือบางคนถ้าเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานได้ค่ะ แต่ถ้ามีคู่แล้วก็อาจจะได้ของขวัญถูกใจหรือว่ามีบุตรค่ะ อืมแต่บางคน ค่ะก็ต้องระวังนะคะบางคนเหมือนอาจจะมีการใครเดินออกไปจากชีวิตค่ะเอา เหมือนไปไม่ได้ไปคนเดียวเนาะค่ะแบกแบกแบกภาระหรือภาระอะไรไปด้วยค่ะ อืมค่ะให้ judgment ก็คือแสดงว่าคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะคะในช่วงนี้ถ้าคุณเคยปฏิบัติตัวต่อกันดีค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า ผลดีค่ะมันก็ ทำเหมือนทำดีได้ดีก็คือเคยทำตัวต่อกันดีเคยรักใคร่ช่วยเหลือกันดีช่วงนี้ก็จะดีค่ะแต่ถ้า ก่อนหน้านั้นปฏิบัติตัวต่อกันไม่ดีค่ะมันก็จะเป็นช่วงที่รับกรรมหรือเขาเรียกว่า เอ่อ คนที่คุณคบหรือเป็นแฟนหรือเป็นคู่อยู่ตอนนี้มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า คู่กรรมหรือเป็นคนที่มีความผูกพันกันมาตัดกันไม่ขาดเลิกกันยากค่ะอาจจะต้องวน ถ้าเคยแบบมีปัญหากันก็วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นค่ะ สองถ้วยก็ยังถือว่า รักใคร่หรือว่าช่วยเหลือกันดีนะคะ ค่ะสำหรับบางคนบาง คู่ก็รักใคร่ช่วยเหลือกันค่ะ มีเกณฑ์เหมือนได้บุตรจริงๆนะ ค่ะหรือคุณอาจจะกับแฟนกับคู่เนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าทำอะไร เริ่มต้นช่วยกันบางอย่างนะคะค่ะ แล้วทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel Passion อืมค่ะตอนนี้นะคะเหมือนว่า คนเราอ่ะมันก็แรงดึงดูด ค่ะเอ่อถ้ารู้สึกอย่างไรก็แสดงความรู้สึกออกไปอย่างที่ใจเรามีความรู้สึกหรือปรารถนาอย่างนั้นนะคะ รีทีท ดูแล้วเหมือนก็อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเหมือน ดูใจแค่นี้จับมือกันแล้วก็เหมือนออกไปจาก คือ อันนี้ไม่ได้ว่าเลิกกันแต่หมายถึงว่าคุณกับคู่หรือแฟนเนี่ยค่ะอาจจะมีเกณฑ์แบบ อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนมากค่ะมาบางคนจะอยู่ด้วยกันแบบหนีสังคมไปชั่วคราวไปอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันให้มากค่ะ อยู่กันลำพัง ฮันนีมูนโอ้บางคนบางคู่เหมือนไปฮันนีมูนเลยนะคะค่ะหรือเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็อาจจะไป ใช้ชีวิตด้วยกันไปฮันนีมูนด้วยกัน นี่มาดูสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ต้องมีระวังเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นไฟออฟซอสค่ะอาจจะระวังเรื่องพวกของกระดูกพวกเรื่องขา King of Cups ค่ะ ก็ดูแล้วก็ถือว่าสุขภาพดีหรือว่าเขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพก็จะได้เจอหมอดีนะคะ อันนี้อาจจะเป็นภาวะวิตกกังวลทางด้านจิตใจมากกว่านะค่ะก็ต้องระวังพวก เหมือนโรคซึมเศร้าหรือคิดมากวิตกกังวลเศร้าหมองเป็นภาวะทางด้านจิตใจอ่ะค่ะไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทางร่างกายอ่ะเป็นทางด้านจิตใจ แล้วไพ่ self-care นะคะมีอะไรแนะนำเนาะ Look to the star ค่ะ อาจจะเหมือน พยายามใช้ชีวิตอยู่ธรรมชาติหรือว่ามองท้องฟ้ามองดวงดาวค่ะจินตนาการไปค่ะ movement ให้มีการเคลื่อนไหวบ้างนะคะบางคนอาจจะแบบ เอ่อนั่งนานค่ะไม่ลุกไม่ขยับเขาบอกร่างกายเราคนเรามันต้องมีการเคลื่อนไหวค่ะ มันเป็นการออกกำลัง ค่ะ create art อาจจะบางคนนะคะถ้าใครชอบนะค่ะก็หมายถึงว่าอาจจะใช้เวลาไปกับการพวกศิลปะได้บ้างค่ะคือเป็นคำแนะนำนะคะก็มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยเหมือนกันค่ะแต่จริงมองหลักๆก็คือการ movement ก็คือ เหมือนออกกำลังหรือเคลื่อนไหวบ้างค่ะอย่านั่งอยู่กับที่นานๆ ก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะชอบนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ